ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ของนายอดุลภูภักดี ผู้อำนวยการโรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่ที่หมู่ 9 บ้านนาขาม ตำบลภูดิน อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งสิ้น 103 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด 9 คน ครูประจำการ 6 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และพนักงานบริการ 1 คน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการต่างๆ ที่ทางต้นสังกัดได้จัดทำขึ้นดังนี้ ผ่านสมส.รอบ 3 โรงเรียนประชารัฐ โรงเรียนวิถีพุทธ สถานศึกษาพอเพียง บ้านวิทยาศาสตร์น้อย โรงเรียนสุจริต โรงเรียนปลอดขยะ การจัดการเรียนรู้ DLTV วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ สู่การพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานทางการศึกษา ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ บรรยากาศร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย คุณครูประจำชั้นประจำห้องเรียนมีดังนี้ ชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 คุณครูอมรนาทั้งพลอย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณครูประริชาตินาทั้งพลอย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คุณครูกุสุมาบุตรโคตร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คุณครูอรชรพันนขาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูบุญญนุชนาวิชัย และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คุณครูชูชาติพิลพันธ์ ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารสถานศึกษา นายอดุลภูภักดี ใช้หลักธรรมาภิบาล มาบูรณาการในการบริหารและการจัดการศึกษา ได้วางแผนจัดการทำงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน โดยใช้หลักการบริหารแบบ PDCA เพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข และยังได้สร้างและออกแบบรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา นาขามโมเดล ได้สร้างเครือข่าย เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ได้รับความรู้ มีความสุข และประสบความสำเร็จ โมเดลการบริหารจัดการห้องเรียนคุณภาพ ทางโรงเรียนได้จัดทำโมเดล On Hand Model ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 2019 ได้สร้างเครือข่ายกับผู้ปกครอง แจกใบงานทุกสัปดาห์ นัดตรวจงานกับนักเรียนทุกวันศุกร์ ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ด้านการสอน นายอดุลภูภักดี ได้ส่งเสริมให้ครูแต่ละช่วงชั้นเรียน จัดทำนวัตกรรมการสอนดังนี้ ระดับปฐมวัย นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ สร้างสรรค์ปัญญาเรียนรู้สมวัย อมรโมเดล ช่วงชั้นที่ 1 นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี มาตรฐานเด็กไทยยุค 4.0 กุสุมาโมเดล ช่วงชั้นที่ 2 นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ครีมโมเดล นอกจากนี้ทางโรงเรียนทุกระดับชั้น ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในระบบ New DLTV สามารถใช้งานได้ทุกห้องเรียน พร้อมระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ทุกอาคารเรียน ตลอดระยะเวลาที่นายอดุลภูภักดี ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง ได้ทำการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง ภาคเรียนละ2 ครั้ง เพื่อพัฒนาห้องเรียนและนักเรียนให้มีคุณภาพ ด้านการพัฒนาสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โรงเรียนนาขามร่วมราษฎร์บำรุง ได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ให้มีบรรยากาศร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ตามเอกลักษณ์ของทางโรงเรียน มีอุทยานทางการศึกษา มีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการแยกขยะ เน้นความปลอดภัยของนักเรียน การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ คุณครูทุกท่านได้แสวงหาความรู้ทั้งจากการรับข่าวสารจากทางต้นสังกัด และจากการค้นหาและเลือกเข้ารับการอบรม เพื่อนำความรู้มาพัฒนาตนเอง และขยายผลกับทางโรงเรียนต่อไป งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ การบริหารจัดการโรงพยาบาลสนามชุมชนประจำตำบล ตามคำสั่งของทางจังหวัด ผลการจัดการศึกษา ผลการประเมินภายนอกรอบ 4 ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการประเมินอยู่ในระดับดี ผลการประเมินผู้เรียนระดับชาติ การทดสอบ RT ของนักเรียนชั้นป .1 คะแนนเฉลี่ย 92.37 อยู่ในระดับดีมาก การทดสอบ NT ของนักเรียนชั้นป .3 คะแนนเฉลี่ยรวม 45.05 และผลการทดสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นป .6 คะแนนเฉลี่ยรวมทั้ง 4 กลุ่มสาระ 41.53 รางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลสร้างสรรค์คนดีกุสุมาโมเดล ได้รับรางวัลระดับประเทศ รางวัลคนดีศรีสพป.กาฬสินธุ์เขต 1 ครูผู้สอนหลักสูตรต้านทุจริต รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีครีมโมเดล โรงเรียนสพท.ระดับ 1 ดาว เหรียญทองอันดับที่ 3 รูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 และเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดโรงเรียนน่าอยู่ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่เข้าร่วมรับชมการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ